2 วัยรุ่นใช้มีดทำร้ายเด็กปวช.ปี 1 ย่านประชาอุทิศได้รับบาดเจ็บ วันที่ 30 พฤษภาคม 2566 เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ราชบุรณะได้รับแจ้งเหตุมีเด็กนักศึกษาชายถูกกลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธมีดรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บจึงประสานอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณปากซอยประชาอุทิศ 13 ถนนประชาอุทิศเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานครพบกลุ่มวัยรุ่นชาย2คนอายุประมาณ 17-20 ปีมีอาวุธมีดลักษณะมีดพกประดิษฐ์เองพันด้ามด้วยผ้าเทปสายไฟสีดำ ยาวประมาณ 30 เซนติเมตรกำลังรุมทำร้ายร่างกายนักศึกษาอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ระงับเหตุทันทีแต่ระหว่างชุลมุนกันอยู่นั้น ได้มีเพื่อนของกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรับผู้ก่อเหตุทั้งสองคนและหลบหนีไปมุ่งหน้าไปทางแยกนาหลวงภายในที่เกิดเหตุพบอาวุธมีดตกอยู่หนึ่งเล่มมีผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายอนันดาเชียวนาวินอายุ 16 ปีเป็นนักศึกษาชั้นปวช.ปีที่ 1 ของวิทยาลัยพาณิชยการเชตุพนมีบาดแผลแตกเปิดกว้างและลึกบริเวณขมับเหนือใบหูข้างขวามีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงจึงให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลบางปะกอกสมุทรปราการตามสิทธิการรักษาอย่างเร่งด่วนจากการสอบถามนายอนันดาเปิดเผยว่าตนเลิกเรียนและเดินออกมาจากโรงเรียน ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าววิ่งเข้ามาหาตนซึ่งตนเองก็ไม่รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นเหล่านั้นหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ใช้มีดแทงตน แต่คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้น่าจะเป็นโจทย์กับเพื่อนของตนเองมากกว่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจลงตรวจสอบพื้นที่และจะเร่งติดตามนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป